เกมกับโค้ชโอมนะครับธีระธาดาจับหลัดครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงครับแบบนี้ความพร้อมในการ พบกับศรีสะเกษยูไนเต็ดถึงไหนแล้วครับ
คือตอนนี้หลังจากที่เราเล่นแมตช์กลางสัปดาห์กับท่าเรือแล้วก็นัดที่แล้วนะครับกับสุรินทร์ของชีมูลมา ตอนนี้สภาพนักเตะทุกคนก็ก็มีบ้างนะครับที่มีอาการล้าแล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บ บ้างเป็นบางคนนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า ค่อนข้างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับแมตช์ วันเสาร์กับศรีสะเกษครับผม
อืมโอเคแล้วอ่าประเมินคู่ต่อสู้ไว้ประมาณไหนครับสำหรับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ
คือจริงๆเรา เราก็มองแล้วว่าอย่างอย่างอย่างในกรณีศรีสะเกษเนี่ยคือเราดู ranking เขานี่ยัง ยังมีลุ้นในส่วนของแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเขามาเล่นกับเราเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็ต้องการแต้มเหมือนกันเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเราชนะปุ๊บมันจะช่องว่าง มันจะทิ้งระยะห่างค่อนข้างเยอะนะครับคิดว่าเขามานัดนี้เขาก็ต้องก็ต้องเน้นโฟกัสกับสามแต้มอย่างน้อยเขาต้องมีแต้มอยู่แล้วครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมทำการบ้านในส่วนของเทคนิคของเราอยู่แล้วที่ที่จะรับมือกับเขาครับผม
ครับฝากอะไรถึงแฟนคลับของโค้ชโอมที่ติดตาม supersub ครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับ ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำทางโซนนี้นะครับอยากให้แฟนบอล ในส่วนของที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนใต้หรือว่าโดยส่วนตัวก็ ให้มาเชียร์เมืองเลยยูไนเต็ดด้วยนะครับฟุตบอลโซนอีสานก็จริงๆก็สนุกไม่แพ้กับโซนอื่นครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ